โอ้ยมามาพี่น้องลุยลุยกันเลยพี่น้อง เบิ่งแน่ อ่อนอ่อนกันเด้อพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้องมาเบิ่งซอยข่อยแน่มาโผดมาพ่อคักแท้ อ่อนอ่อน เบิ่งพี่น้อง โพดพ่อคักบ่พี่น้องขอละสะอ่อน เบิ่งแน่ เบิ่งเด้อพี่น้องต้นนี่กินบ่ได้เด้อบาดนี่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องไอ้ต้นที่เป็นขนนี่ กินบ่ได้พี่น้องเพิ่นอยู่ใกล้กันแท้เด้นี่เห็นบ่นี่ อันกินได้บ่กินได้เนาะค่ะเนาะเฮาก็สังเกตเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อยู่ใกล้กันโพดยายพรบ่เอาดอก <laughs> พี่น้อง บ่เอาอันอยู่ไกลๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นั่นมันก็ใกล้กันโพด พี่น้องเอ้ยแต่มันงามค่ะงามนี่คนละสะอ่อน เบิ่ง เบิ่งทางนี้พี่น้องเบิ่งดูพูดน่ะ งามคักบ่โอ้ยมาเก็บทางนี้ก่อนพี่น้องมา อัน เก็บจุ่มเดียวก็สิเต็มกระตาละพี่น้องเอ้ยโพดพ่อให้ ยายพรก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายพร ให้ยายพรได้มี มื้อนี้ได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ ยายพรก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อทุกๆท่าน ถ้าทายบ่ถูกใจเก็บบ่ถูกใจก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อ พี่น้องสามต้นนี่มึงเด้อ งามคักงามแน่โอ้ยคนละสอนพี่น้องเอ้ย มาเมื่อใดก็สอนแต่ผักกูดพี่น้องเอ้ย ยายพรมาเก็บงวดก่อนก็เอาไปฝากเพิ่น ฝากไอ้ไอ้พี่น้องคนจีนเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้ยายพรก็สิมาเก็บไปลวกไว้ถ้ากินละค่ะมื้อนี้ เบิ่งพี่น้อง โอ้ยหมองนี่คือจะงามค่ะพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งนี่งามๆนะพี่น้องเนาะงามคักงามแน่ เบิ่งพี่น้องกำลังเป็นตะลวกแซ่บๆกินแซ่บๆ เบิ่งแน่พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยสะอ่อนนะพี่น้องเนาะ โพดพ่อเด้แกงส้มพี่น้องเอ้ยลวกกินกับป่นกับแจ่วกับแซ่บคักพี่น้องผักตัวนี้ ยายพรกับมากคักพี่น้องเอ้ย ยายพรก็กินจนใส่เขียวแล้วพี่น้องเอ้ย กินผักกูดจนใส่เขียวแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยก็ได้ โอ้ยมดพี่น้องมด มดแดงเพิ่นมีเจ้าของตัวนี่ เพิ่นมีเจ้าของพี่น้องเพิ่นมีเจ้าของ นั่นไง เอาไปหาเพิ่นว่ามีเจ้าของนะคะเนาะ <laughs> มองได้มีมดแดงเขากับว่าเอาพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีเจ้าของ นั่นไง โอ้ยงามคักนะพี่น้อง โพดพ่อ เบิ่งเพิ่นเพิ่นเริ่มต้นใหญ่เพิ่นละพี่น้องมึงเนี่ย เพิ่นเริ่มใหญ่เพิ่นละเด้อ ถ้ามาบ่ทันก็บ่ได้กินละพี่น้องเอ้ยนี่ ดีนะมื้อนี้ยายพรมาพี่น้องมึงดู ยายพรฟ้าวเฮ็ดกับข้าวกินมื้อนี้พี่น้องก็เลยฟ้าวมา เดี๋ยวปัญหาเพิ่นเอิ้นเฮ็ดงานก็บ่มีเวลามาเก็บผักกูดอะเด้อค่ะ ถ้ามื้อใดบ่ได้เฮ็ดงานก็อยากเข้าป่าพี่น้องเอ้ยอยากเข้าป่ามาหาเก็บผักกูดเก็บผักไปไว้อยู่ไว้กินเนาะค่ะเนาะ ผักธรรมชาตินะทั่วพี่น้อง ยายพรก็อยากมาหาเก็บไว้ถ้าอยู่ถ้ากินเบิ่งพี่น้อง เอาลุยต่อพี่น้องลุยต่อฝ่าวลุย ฝ่าวลุยลุยเลยพี่น้องไทยเฮา ฝนสิมาห้ำแล้วพี่น้องฝ่าวลุยเก็บผักกูดกัน มาได้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อว่ายายพรเก็บไอ้บ่สุภาพค่ะ ฝนสิห้ำยายพรละพี่น้อง โอ้ยโอ้ยสะอ่อนงามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย ขอละสะอ่อน มาพี่น้องเอ้ย พี่น้องงามๆไหมเบิ่งเนี่ย โพดพ่อบ่พี่น้องโอ้ยแต่มันงามคักงามเนี่ย เบิ่งเนี่ย โอ้ย ฝนฝนอย่าพึ่งมาหลายฝนเอ้ย ขอยเก็บผักกูดจุ่มนี่แล้วกันแน่ พี่น้อง โอ้ยพุ่นพุ่น เบิ่งดูพี่น้องมันก็คืองามคักแถบเบิ่งเนี่ย จักข่อยสิเอาก่อได้พี่น้องเลยมีแต่ก่องามๆบาดที่นี่ ฝนก็แห้งไรมาเก็บก่อทั้งเนี่ยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งโอ้ยโอ้ย โพดพ่อนะพี่น้องมึงดู พุ่นน่ะยอดเขาไหมพี่น้องเบิ่ง ยอดใหญ่ๆอวบๆพี่น้องเอ้ยขอละสะอ่อนเบิ่งเนี่ย เบิ่ง โอ้ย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 ฝนไล่ยายพรพี่น้องเอ้ยมื้อนี่ ฝนไล่ข่อยพี่น้องฝนไล่ข่อยเฝ้าเก็บผักกูดบาทที่นี่ พี่น้องสิได้เบิ่งคลิป โดนโดนแน่กับบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง โอ้ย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  ฝนฝนอย่าพึ่งมาเด้อฝนเอ้ยฝน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มามุมนี้พี่น้องยังค่อยสิเห็นน้ำนะคะเนาะ เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู เขากำลังโมลูมีลีเลย ฝนตกแดดออกพี่น้อง ฝนตกแดดออกแล้ว โอ้ยเสียงนกเพิ่นดีใจเพิ่นห้องอยู่จิตจิตพี่น้องฝนตกมาให้เพิ่น ยายพรกับฟ้าวพ่อยายพรบาดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งเพิ่นกำลังสิขึ้นพี่น้องเบิ่งซอกลงไปแห้งแต่เห็นหลายตัวนี่ อันนี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งนี่นี่ป๊าดมดดำกับพ่อมดดำพี่น้องเอ้ย เฝ้ากับเฝ้าฝนกับห้ำพี่น้องเอ้ย หลายหลายพี่น้องเอ้ยงามกับงามเออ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 พี่น้องเอ้ย อันตำแย่ตำแย่ก็หลายหลายมองได้มีตำแย่ผักก็งามงามเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่ง พี่น้อง โอ้สิไปเอาออกบ้านดอกอันนี้มันก็ได้ อันคาบเพิ่นนะคะเนาะอันสีน้ำตาลคาบเพิ่นไป เก็บออกบ้านเอา พี่น้องโอ้ยเงานี่เพิ่นนิ่ม เพิ่นอีหยังกินเพิ่นนี่พี่น้องเห็นบ่อันแม่งกินเพิ่นเพิ่นธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ พี่น้องงามคักบ่ โอ้ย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 คนละสอนพี่น้อง เพิ่นพี่น้องยายพรได้เต็มกระตาแล้วแค่นี้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ ยายพรก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อทุกๆท่านทุกๆกำลังใจ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ